โอ้ย นั่นคือเพิ่งถึงจุด B นะ แล้วแบบ ลึกมาก สูงมาก แล้วมีขึ้นไปข้างบนอีกนะ โอ้ my god
บู๊เสือคือจังแบบ
เอ้ยต้องแบบเป็นพิธีการเอาไหม
โหลดไล่นะ
ครับสำหรับใครที่อยากมานะครับให้ตั้ง จี พี เอส ว่าน้ำตกตาดวิมานทิพย์นะครับเพราะว่าเราลงมาแล้วนะครับผม
ใหม่เป็นอาสานำเที่ยวของเราไม่มีเงินเดือนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วแต่น้ำใจนักท่องเที่ยวจะให้ค่ะ
หรอ
แต่ละรอบ
โอเคทุกคนแล้วก็มาแล้วนะฮะ
ขึ้นไปถึงก่อน
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปเห็นทางเดินข้างข้างหน้าไหม เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณสี่ชั่วโมง เป็นการเดินเท้าขึ้นเขานะฮะ แล้วก็ตอนเข้ามาเราจะมีเจ้าหน้าที่ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร จุดสกัด <laughs> จุดคัดกรอง เออ จุดคัดกรอง เข้ามาแล้วก็จะมีประกันขยะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเขานับเป็นชิ้นนะฮะทุกคน
หนึ่ง คิวแบบว่ารอตามคิวอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเกือบสุดท้ายแล้วเหลืออีกสองคนก็สุดท้ายของวันนี้รอบแรก
เป็นได้ไอ้ <laughs> คนเห็นทางนั้นไหม ถ้าต้องเห็นในคลิปเขาตกใจหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือแค่เริ่มต้นใช่ไหมฮะ อ๋อ ยังไม่เริ่มเลย <laughs> บรรยากาศดีนะฮะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมากนะฮะ ข้างหน้านะครับเป็นอุโมงค์เต่านะฮะ เดี๋ยวจะแผ่นกล้องให้ดูนะ นี่เป็นอุโมงค์เต่านะฮะ คือเขาจะจินตนาการว่าตรงนี้เป็นหัวน้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนกระดองน้องนะฮะ ไปแล้ว นี่คือจุด A เย้ แต่ตอนนั้นเขาก็มีเชือกนะฮะ แล้วก็มี การมาร์คทางไว้นะ เพื่อกันหลงนะฮะ โอเค ในที่สุดทุกคนเราก็เจอ จุด B แล้วฮะ และมีสองบันไดแน่นอนว่า เราไม่เลือกบันไดนี้แน่นอนนะครับ นะจ๊ะน้องบันไดแดง คน นั่นคือเพิ่งถึงจุด B นะ แล้วแบบ ลึกมาก สูงมาก แล้วมีขึ้นไปข้างบนอีกนะ โห อ่ะเป็นไง หนาขึ้นไปทางสั้น <laughs> ยังไหวอยู่ไหวอยู่แปลว่า ไหว ทัศนียภาพที่เราปีนขึ้นมานะทุกคนความยากแล้วความ Amazing ที่นี่ก็คือ ก่อนหน้านี้คือไม่มีบันได คนที่ทำบันไดหรือว่าคนที่มาเจอแล้วทำทางอ่ะ คือสุดยอดอ่ะ เอาจริง ไป ต่อครับ ทุกคนเห็น ตัวอักษรนั้นไหม เราผ่านไปอีกฐานแล้วนะ แล้วนั่นคือตู้อะไรอ่ะ เซเว่นเหรอ ตู้เซเว่นปะ อีกไกลแค่ไหน อู้ แดดร้อน เหล็กร้อนมาก ภูลังกา
ค่อยย่างไปเลยแม่
เงียบหมดเลยอ่ะ ทุกคนสำหรับคนที่จองมาภูลังกานะครับผ่านแอปพลิเคชัน คิว ตัวนี้ครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับตัวนี้ก็คือถ้าทุกคนมาถึงก่อนเวลาที่จองสมมุติว่าเราจองเที่ยงนะครับแล้วมาถึงประมาณสิบโมงเราก็สามารถขึ้นก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ นี่มา ไปสู้ๆนะครับทุกคน สู้ๆครับ วิวตรงนี้สวยมากเลยอะ เราพักตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าคุณแม่เราเกิดอาการหลอยขึ้นนะฮะ เราเราจุด เค ครับตอนนี้เรา ถึงครึ่งทางแล้ว
รอจุดเค
จุด เค นี่มันเครื่องหนึ่งของ เค คืออย่างพี่วุฒิ
เขาบอกว่าตัวเคมันครึ่งทาง ตัวเคมันครึ่งทาง
เอามันย่ามขึ้นก็เจ้าข้านขึ้น
<laughs>
น้ำลงลง
ตอน เจ้าเสือในพญานาคบอ อ้าวถึงลานว่าเขากลับได้เลยปะ เป็นนั่นดอย <laughs> ระหว่างที่คุณกำลังเดิน คุณเห็นนั่นไหม <laughs> มันมีทางนี้และทางนี้แน่นอนว่าเราเลือกทางนี้ครับ อันนี้คือหินดอกเห็ดนะครับทุกคน วิวสวยมากเลยอะ เราตัดสินใจมาแล้วครับทุกคน เราจะขึ้นทางที่ยาก เพื่อทุกคน จะได้เจออะไรที่ ยากๆ อุ้ย อันนี้คือช่องที่เราเดินผ่านมาแล้วครับกำลังเดินขึ้นมา อุ้ย แต่ไม่ยื่นโทรศัพท์ให้อย่างนั้น ตาเอ เห็นตรงนั้นไหม ระวังตรงนี้นะครับมันแหลมนะมันอันตรายแห่ อันตราย แห่ โอ้ไป <laughs> อันนี้คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่น้องเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ อะไรครับเนี่ยอ่ะอ่ะถ่ายยังไงให้ไม่เห็นบันไดอ่ะ โอเคถ่ายไปเลยหนึ่งสอง ไม่ถึงอ่ะวันเนี้ยไม่ถึงอ่ะ ว้าว
อย่าฟ้านะคะ อย่าฟ้ามานะคะ
หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยระหว่างทางนะครับทางชันเนี่ยก็จะมีเชือกนะ เขาเรียกว่าเชือกยัง เชือกปาน
เสือกปัน
เขาบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆหัวที่สามเพื่อนๆมาช่วยดู ว่าเหมือนไหม ยังไงก็คอมเมนต์ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมขึ้นไปจุดนี้ใช่ไหมครับพี่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินตอนลงจะมาเถอะ ตอนลงจะมาผ่านจุดห้ามผ่านตรงนี้นะครับก็คือจุด J นะครับผม J เป็นตัวที่เท่าไหร่
A B C D E F G H I J K.
ต่อไปก็คือ K แล้วนะครับทุกคนเย้ อุ๊ย อุ๊ยอดแล้วเอ้ยมาห่อนก่นอีหยังเนี่ยกำลังอัดคลิปอยู่ ไม่ได้อันนี้ตัดออก ตัดออกอากาศ อ่ะน้ำ หมดแล้ว ทุกคนเรามีอะไรจะเล่าให้ฟังตอนเข้ามาใช่ปะที่เจ้าหน้าที่ตอนให้ตรวจนะครับ ก็คนที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปหรือว่า หกสิบปีขึ้นไปเนาะ
จ้าหกสิบปีขึ้นไปค่ะ
เข้าฟรีนะครับทุกคน แม่เราหกสิบพอดี คนเรามาถึงบันไดสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ทางเข้าแคบมากนะครับต้องก้มเข้าไปนะ
เป็นหัวของเขา
มาถึง ยอดแล้ว แม่บอกบอกอีกอย่างจะค่ำเลยบอก ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นกฎการเข้าไปทั้งหมดสิบหกข้อนะครับแล้วข้างหน้าเราก็คือ ถ้ำแล้วนะครับผมเราจะเข้าไปกัน เฮ้ย ทุกคนตื่นเต้นมาก
จุดไฮไลท์จะอยู่ซ้ายมือค่ะมันจะเป็นช่วงลำตัวที่ขดเข้าไปเจ็บใหญ่ ซ้ายมือเราจะลงด้านนี้แล้วขึ้นด้านนี้ค่ะวนขึ้นด้านนี้
อ๋อ นี่ทุกคน สวยมากบ้างครับกำลังลงไปแล้ว อะไรให้ถ่ายรูปให้อีกแล้ว มา ตรงนี้ครับ ก็คือหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ อุ๊ย <laughs> สวยมากทุกคน น้องมันเป็นยังไงนะ
มันจะเหมือนหัวงู
จะเป็นจุดด้านหน้าเห็นไหมคะที่
อ๋อ ตรงนี้ด้านนี้
จ้ะ แต่ก่อนเยอะค่ะ อันนี้จะเขียนแบบว่ามันลึกหน่อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ก็เขียนแต่ว่าลบลบออก
ครับผม อันนี้คือกล้วยไม้เหรอครับ
จ้ะ
ที่เกาะตามหินตรงเนี้ยนะ
อันนี้หินกับตั้งแต่ที่มีพระธุดงค์ขึ้นมากันลม จ้ะนานแล้วทำนานแล้วค่ะ
อ๋อ
ความสุขความสบายความสงบ โอ้เนาะขันน้ำเรามันสิจะหลอกไม่สิ่งงาม
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจง จง <laughs> เราก็มาขึ้นเออเด้อตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ยอดของถ้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
แต่ว่ามีบางคนถ่ายแต่ว่าถ่ายรูปถ่ายทำรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ตรงนี้ก็คือเป็น ประตูเข้าเมืองลับแลนะครับเดี๋ยวเราคงขึ้นได้ถึงเพียงแค่นี้นะครับผม เราจะมีสองจุดสามจุด
สามจุดค่ะ
มีจุดแรกก็คือ
ในถ้ำนาคา
ถ้ำนาคาจุดที่สองก็คือ
ถ้ำปูวัง
ถ้ำปวง
แล้วก็เสียงที่หนึ่ง
เสียนที่หนึ่งก็คือเป็นไฮไลท์
จากหัวหัวที่หนึ่ง
ข้างหลังก็จะเป็นสนามบินที่อยู่บนสันเขาครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราถึงเสียนที่หนึ่งแล้วเราก็จะลงไปข้างล่างกันเลยนะครับ ทุกคนครับผาชันมาก และไม่มีที่กั้นนะครับทุกคนต้องเดินอย่างระมัดระวังแบบสุดๆเลยเราถึงจุดที่สองกันแล้วครับผม ไปดูกันเข้ามาเราก็ต้องถอดรองเท้านะครับทุกคน ให้เกียรติสถานที่นะ ระหว่างที่เราเดินดูนะครับทุกคนเราก็ไปเจอ ทางขึ้นเขาอีกทางนึงครับแต่เราไม่ได้ไปนะก็อาจจะเป็นทางเดินป่าอีกทางนึงนะครับเป็นไงบ้างครับพี่เมย์ <laughs> ทุกคนเห็นข้างล่างไหม น้องเป็นผา โบไปแล้วนะ โบ โบไปแล้วนะ โบไม่จุยเลยโบไม่จุยอืม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะลงกันแล้วจับเชือกทางชันมากชันแบบชัน ฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ใช้สัญญาณ เอ ไอ เอส นะครับก็ มีสัญญาณดีนะครับสามารถคุยวิดีโอคอลได้นะครับผมแต่ถ้านะครับ เพื่อนๆรู้จักคำว่ามิดจัดไหมครับ <laughs> มิดแบบมิดซิลีมิดแบบมิดมิดมิดจัดนะครับ เอา บาย บายเอ้ยตอนเนี้ยร้อนตูดมากเลยอะ แดดแบบแรงแล้วหินแบบโอ้โห ทุกคนครับเราเจอสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องตกใจ จอมปลวก จอมปลวกด้วยครับเด้อนี่เด้อล่าสุดนะฮะทุกคน พี่เจ้าหน้าที่ชวนแม่หน้าฝนมาเก็บเห็ดกันจับไว้จับไว้ดีๆ อย่ารู้อย่ารู้ ทุกคนมันเป็นแบบ โศกอย่างเงี้ย มันเป็นโศกขนาดเนี้ยแล้วเราต้องเดินลงไปอ่ะก็คือต้องระมัดระวังมากนะครับทุกคนใครที่ขึ้นมานะ เพื่อนๆตอนขึ้นมามันก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่หรอกตอนเราลงเท่านั้นแหละ พวกน่ะ ขึ้นเลิกแท้ เลิกคักเลิกเนี่ยเอ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะ เฮ้ยทุกคนเอาจริงๆนะคือตอนขึ้นอ่ะก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะแต่ตอนลงอ่ะ โอ้ ปล่อยสิงยางลงทางไหนเป็นพี่น้องเว้ย ขึ้นกี่โมงนะพี่อุด เที่ยงตอนนี้กี่โมง บ่ายสามยังลงไม่ถึง รู้แล้วว่าทำไมพี่เขาถึงขึ้นวันละครั้งนะฮะเราทำเวลาได้ดีครับเราทำเวลาไปทั้งวัน <laughs> อ๋อไม่ใช่ทำเวลาไป สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเย้ นี่นะครับทุกคนเราก็จะมีการลงตารางเวลาขึ้นและลงนะครับ เพื่อตรวจเช็คสมาชิกนะว่าขึ้นไปเวลาไหนลงมาเวลาไหนนะครับ กลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้านกันกลับบ้านกันกลับกลับบ้านกัน เอ๊ะ โบกลับแล้วนะ โบกลับแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายโบ โบไปแล้วบ๊ายบาย อี ครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้นก็ขอจบคลิปกับโบไปเพียงแค่นี้นะครับ